สวัสดีครับ ผม โอ๊ตเจ้าของรายการคนเห็นผีนะครับ วันนี้ผมมีเรื่องเล่าจากพี่คนหนึ่งนะครับ ที่รู้จัก วันนี้มีเรื่อง ว่าทางสามแพร่ง มาเล่า ผมจะยกตัวอย่างชื่อนะครับ ชื่อว่าพี่โดนัทนะครับ วันหนึ่งพี่เขานะครับ ไปโรงแรมครับ ก็เช็คอินครับ โดยความไม่รู้อะไรมากนะครับ ในจังหวัดขอนแก่น ก็ไม่ได้คิดอะไรมากนะครับ เขาก็มากับเพื่อนสองคน ก็พากันมา นั่งดงนั่งดื่มกันนะครับ พี่โดนัทก็เข้าไปนอนนะครับ โดยการแบบอ่อนล้าอ่อนเพลียในการขับรถนะครับ ก็ตอนนั้นก็ประมาณหกโมงนะครับ ก็พากันเข้าไปนอนนะครับ ก็ได้ยินเสียง เอ่อ เสียงผู้หญิงอะฮะ ร้องไห้สะอื้นมากครับ มากเลยนะฮะ ก็พี่เขาก็ขยับตัวไม่ได้นะครับ พยายามท่องสวดมนต์อยู่สักพัก เขาก็หายไปนะครับ พี่โดนัทก็จับมือถือได้ก็รีบวิ่งออกเลยนะครับ รีบวิ่งออกแบบไม่คิดชีวิตเลยนะครับ พี่เขาก็รีบออกมานะครับ ออกมาหาเพื่อนนะครับ มาดื่มสังสรรค์ก็รีบก็พากันกินไปกินมาจนถึงประมาณ แบบเที่ยงคืนนะครับ ไฟก็ดับลงนะครับ แล้วก็พากันแยกย้ายเข้าห้องนะครับ ส่วนพี่ เอ่อโดนัทแล้วก็เพื่อนๆนะครับ ด้วยความดึกอะครับ มันก็จะมองอะไรไม่ได้นะครับท่านผู้ชม ก็นะครับ อันนี้เป็นเรื่องเล่าของพี่ชายอีกท่านหนึ่งนะครับ ที่รู้จักกัน ก็ เกิดขึ้นไม่ได้นานแล้วนะครับ เกิดขึ้นมาประมาณ สี่ หลายปีแล้วครับ หลายปีอะตั้งแต่เขาอายุ ตอนนี้เนี่ย พี่พี่ตัวนั้นเนี่ยคืออายุยี่สิบกว่าแล้วนะครับ จากตอนนั้นอายุสิบห้า สิบหก สิบเจ็ด ก็กำลังวัยออกวัยออกเรียนนะนะนะก็แวะเออไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่บ้างนะครับ ตามภาษาครับ ก็นะครับ ก็พี่เขาก็ไม่ได้พากันคิดอะไรกันมากนะครับ ก็พากัน เอ่อพากันมานั่งลงนั่งดื่มนะครับ ก็สังสรรค์กัน ไปมานะครับ ก็เข้ามานะครับ ก็ด้วยความตื่นตระหนกครับ คนเราก็ต้องวิ่งออกเลยนะครับ วิ่งแบบ ไม่ไม่คิดชีวิตเลยครับ แบบ จับอะไรก็ จับอะไรได้ก็รีบเลยฮะ คือไม่ได้สนใจอะไรเลยนะครับ พี่ก็บอก ตอนนั้น <laughs> คิดว่าตัวเองแบบ เออ เอาไงเอากันวะ จะเป็นตายร้ายดีกูวิ่งก่อนก็แล้วกันนะครับ ขออนุญาตใช้คำหยาบนะครับ เอ้ย กูวิ่งเลยดีกว่า ก็เขาก็หันไปบอกเพื่อนนะครับ เพื่อนก็ เออ เอา ไม่รอกันเลยนะครับ เพื่อนก็บอกไม่รอกันเลยนะครับ ก็นะครับ เดี๋ยวไปนะครับ ก็ จากไฟดับนะครับ จากไฟดับก็ด้วยความแบบมองไม่ชัดก็พากันนะครับ ขึ้นมาที่ ด้านบนนะครับ ก็รีบพาไฟดับครับ ก็รีบพากันแยกย้ายเข้าห้องนะครับรถพี่ นะครับ เพื่อน พอรีบพากันเข้าห้องนะครับ ส่วนพี่โดนัทแล้วก็เพื่อนๆก็ด้วยความดึกโรงแรมมันจะมี สามชั้นนะครับ โรงแรมเนี้ยคือมีสามชั้นนะครับ เพื่อนๆพี่เขาก็คิดสนุกนะครับ ก็โยน ขวดน้ำครับขวดน้ำครับ ขวดเบียร์ ไม่ใช่นะครับ ขวด เอ่อขวดนะครับ ขวดขวดครับ ก็โยนขวดทิ้งป้องนะครับ ตอนนั้นมันจะมีสารพอดีนะครับ ก็เอาละ เอาละ เมาด้วยครับด้วยความเมามันก็จะไม่รู้สตินะครับ พี่เขาก็เดินขึ้นไปนะครับ ก็เห็นผู้หญิงนะครับ ยิ้มจากชั้นสามครับ ยิ้มลงมา ชั้นสามนะครับ เพราะตรงนั้นมันเป็นคณะนะครับ คณะคณะหนึ่งนะฮะ คณะนะครับ ตอนที่พี่เขาเรียนอยู่ที่มหาลัยก็เป็นคณะคณะหนึ่ง ก็เห็นยิ้มครับ เขาก็เดินไปอ่ะก็เห็นสวยเห็นอะไรนะครับ ก็เดินขึ้นไป ว่าจะไปขอเป็นแฟนอ่ะนะ ก็ พอขึ้นเดินขึ้นไปครับ เห็นครึ่งตัว ก็พากันรีบเข้าห้องโดยไม่คิดชีวิตเลยนะครับ ตื่นมาก็พี่เขาก็รีบทำบุญตักบาตรก็ ส่งผลให้แก่วิญญาณที่เขาเห็นนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ก็จบลงแค่นี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับ ในรายการคนเห็นผีครับผมขอบคุณครับขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกคนครับขอบคุณครับ